ดีค่ะ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับ ครัวเจ้าป่า มื้อนี้ครัวเจ้าป่าสิพาพี่น้องมากิน ข้าวแลงพี่น้องเลย กินข้าวแลง มื้อนี้กินข้าวแลงกับลูกสาวคนน้อยลูกสาวคนใหญ่ก็มาแต่ว่าลูกสาวคนใหญ่บ่อยากออกกล้องพี่น้องเอ้ย มาก็เลยได้ออกกล้องกัน2คน ลูกสาวคนน้อย เธอชอบกินอะไร
กุ้ง
โอเคชอบกินกุ้ง มาพี่น้องเลยพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มากินกันเลยเฮามา จัดเลยลูกสาว มานั่งเลยลูก มื้อนี้ก็มี กุ้งชุบแป้งทอด เฮ็ดให้ลูกสาว ปลาดอลลี่ชุบแป้งทอด พอก็เลยเหลือปลาดอลลี่มาลวกจิ้มจานหนึ่ง พี่น้องเอ้ย <coughs> อ่ะเป็นไงมั่งลูก
อร่อย
นี่ซอสมะขามนะ อ่ะพี่น้องเลยมาลองเบิ่งกัน ปลาดอลลี่ลวกจิ้มมึงดู โอ้ทำใหญ่ๆกูนะ น้องเลย ปลาดอลลี่ เพี่พี่น้องเลย อืม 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 เข้าท่าพี่น้องเลย เฮ้ยแบบนี้ก็กินดีไปอีกแบบ มึงดูปลาดอลลี่ทอดดู เจ้าก็ได้ เอา อย่ากวนนะ ลองเบิ่งแบบทอดดูพี่น้องนี่ แบบทอดด้วย อืม อืม ถ้ากระซักได้อย่างบุญ เหลือกินลาบเมื่อก่อน พักกันละ พอแล้วอย่ากวนเจ้าเว้ย เดี๋ยวเถอะ ของพ่อคุณ ปลาลวกจิ้ม จิ้ม นักๆดู ทำไงดูพี่น้องเลย โอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ จวดฮะ ควรใหญ่นะเจ้านะ ได้กุ้งยัง หืม เอาสิทำไมไม่เอากุ้งอ่ะกุ้งมี8ตัว ก็คนละ4ตัว
ไม่กินได้เหรอ
มันไม่กินสักตัวแสดงว่ามันเหลือ4ตัว เธอกินกี่ตัวแล้ว4ตัวแล้วเหรอ
ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับ ตลอดไม่ได้นับตลอด
กินไป2ชิ้น
มันมี8ตัวนะ
กินไป3ชิ้น
กินไปอีก1ชิ้น
พี่น้องเลย คำใหญ่ๆนะ เขาบรรยากาศยังมือแรงพี่น้องเอ้ย แดดร่มลมตก บรรยากาศก็พอได้อยู่หรอก หากลูกมันกินข้าวนอกบ้าน <laughs> แต่ยังอยู่ในกำแพงบ้าน
ไม่ใช่นอกบ้านในบ้าน
ซอสมะขามดู อืม เนื้อปลาดอลลี่มันมีรสชาติ หวานแต่เนื้อไม่อย่างนิ่มจังไง
ปลาไม่มีรสชาติเลยนะพ่อ
เนี่ยพอปรุงมาแล้วมันจะเป็นรสชาติอย่างเนี้ย
เผ็ดปะ
มันจะมีรสชาติมาจักหน่อย แล้วก็เฮ็ดน้ำราดจักหน่อยครับเพราะได้ให้มันคลุกคลิกมันจะมีรสชาติขึ้นมาอีกหน่อยนึง กินกับอัน แจ่วนี่กับพอดี น้ำจิ้มซีฟู้ด ก็พริกพี่น้องเลย กินแต่ก้อยจุอะไรก็แจ่วเนาะ <laughs>
หนูเอาตัวกุ้งออกมา
อืม อืม
ทำไมไหน
อืม อืม อร่อยไหม
อร่อย
อืม
ถ้า มันได้ใส่สองตัวเหรอ
ใช่ลูก
สองตัว
เนี่ยพี่น้องเบิ้ง อืม แบบพ่อกับชอบเพื่อนน้องเลย
จะบอกไงไม่ได้ยินเสียงอะไรไง
ให้เล็กน้อยกิน มาเล็กเพิ่น <laughs> กินแบบทอดว่าถ้า ว่าจับแบบทอดให้ เหลือพอมากก็ได้มาก ลวกจิ้มจานหนึ่ง
พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ทำไมนะเธอไปโรงเรียนเหรอ
ถามเฉยๆ
อืม
เนี่ยพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
แบบห่อพักใส่เครื่องให้ครบกันนะพี่น้องเลย
แปดเหรอ
อืมได้คำใหญ่เขาเนี่ย อืม อืม
หยิบกุ้งไม่ถึงอ่ะพ่อ
อ้าว ขึ้นหน่อยนะ
อือ
<laughs> จัดใส่แบบสองกษัตริย์เลยพี่น้องเลย ทั้งแบบลวกแบบทอดมาน้ำกันเลย เอาแบบ ใส่เธอเดียวนะทุกอินวันเลย เข้าห้าพี่น้องฝึกแล้วเหรอ ขาดต้มสดน้ำยังไงนะพี่น้อง ครับบรรยากาศแดดร่มลมตกคือเก่า
บาร์เพน
บรรยากาศ มันลมตกแล้วอยากมืดเลยพี่น้องเลย
บาร์เพน
ใช่ไหมลูกเริ่มมืดแล้วใช่ไหม
บาร์เพนเสียงเสียมาก
โอ้ย มื้อนี้ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้องเอ้ย กับผมก็ที่ขอกราบลา พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมเด้อ ขอบคุณบุญขอบคุณสำหรับผู้ ติดตาม นะครับ ทั้ง FC ทั้งหลาย อยากให้อัน ครัวเจ้าป่าเฮ็ดหยังสู่กินกะ นะครับ คอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้แบบใดนะครับนะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ